คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นเกม Minecraft เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นให้สามารถเล่นได้นะฮะ เอ่อ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออธิบายก่อนว่า Minecraft เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชั่นมากๆนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเนาะ เอ่อ มันจะมี Minecraft ที่ชื่อว่า Minecraft Dungeon หรือว่า Minecraft Legend อะถ้าเป็น Minecraft สอง อันเนี้ยมันจะเป็น Minecraft ที่มันจริงๆ แล้วมันเป็นเกมแอคชั่นที่ based on Minecraft นะฮะ หรือพูดง่ายๆ คือว่ามันไม่ใช่ Minecraft นั่นแหละนะฮะ อ่าถ้าเป็น Minecraft จริงๆ เลยเนี่ย มันก็จะมีอยู่ สอง เวอร์ชันด้วยกันนะฮะ ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่า Minecraft Java Edition กับ Minecraft Bedrock Edition นะฮะสองอันนี้มันต่างกันยังไงนะครับ Java Edition เนี่ยมันคือเวอร์ชันแรกสุดที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี mod ให้เล่นเยอะกว่านะฮะคำว่า mod ก็หมายถึงว่าเป็น extension ต่างๆนะฮะที่อาจจะเติมเข้าไปเพื่อทำให้เกม Minecraft เนี่ยมันมีลูกเล่นมี story อะไรที่มันมากกว่ากว่าเดิมนะฮะ ส่วน Minecraft Bedrock เนี่ยจะเป็น Minecraft ที่เอ่อ Microsoft เนี่ยเขียนขึ้นมาใหม่นะฮะ เพื่อที่จะ port ลงไปในแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับทำให้ Minecraft Bedrock เนี่ยสามารถเล่นแบบหลาย ๆ คนได้ในโดยที่แต่ละคนเนี่ย บางคนอาจจะอยู่บน พี ซี บางคนอาจจะอยู่บนคอนโซล บางคนอาจจะอยู่บนมือถือ สามารถจะเล่นด้วยกันได้ ถ้าเป็น Minecraft Java มันจะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น สอง อันนี้มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ อันนี้อันที่ผมจะมาโชว์ให้ดูเนี่ยก็คือจะเป็น Minecraft Java Edition ที่ผมเล่นอยู่นะฮะ ส่วนถ้าเป็น Bedrock Edition เนี่ยจริงๆ แล้วปัจจุบันนี้เขาก็จะใช้ชื่อว่า Minecraft for Windows เฉยๆนะฮะ หรือว่า Minecraft for PlayStation อะไรก็ว่าไปเฉยๆอ่ะ ก็คือถ้าไม่มีคำว่า Java ต่อช้าต่อท้ายอ่ะนั่นน่ะก็คือเป็น Bedrock Edition แหละ งงไหม พอเข้ามาใน Java Edition แล้วนะครับ ก็จะมีหลายโหมดอีกนะฮะ Single Player ก็คือเล่นคนเดียวนี้รู้อยู่แล้วเนอะ Multiplayer เนี่ย ถ้าเรามีเพื่อนเล่นมีเครื่องอยู่ในแลนเดียวกันกับเรา เราสามารถที่จะเล่นด้วยกันได้นะครับ หรือ Multiplayer ก็จะใช้ เล่นแบบหลายๆ คนอยู่คนละบ้านกันก็ได้ แต่ว่าเล่นพร้อมกันผ่านเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งที่อยู่เป็นตัวกลางนะครับ ซึ่ง เราจะต้องแบบตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะฮะ ซึ่งวิธีการตั้งนี่มันจะมีความยุ่งยากต้องรู้เรื่องเทคนิคนิดนึงนะฮะ มันก็เลยเกิด Minecraft Realm ขึ้นมา ซึ่ง Microsoft เนี่ยเป็นคนตั้งเซิร์ฟเวอร์ให้เรา แล้วก็ให้เราสมัครนะครับ ก็อาจจะสมัครกับเพื่อนเล่นกัน จ่ายนะครับ ค่าเช่าเป็นรายเดือนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องยุ่งถึงวิธีการ ตั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ Microsoft เขา maintain ให้เราหมดเราเล่นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ สำหรับในคลิปนี้เราก็จะสาธิตแบบ Single Player นะครับ ก็เริ่ม Create World นะฮะ ใน Create World ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโหมดให้เราเลือกหลายโหมดด้วยนะครับ โหมดส่วนใหญ่ที่คนเล่นกันก็คือเป็นโหมด Survival นะครับ ก็คือเหมือนเอาตัวรอดในป่านั่นแหละนะฮะ ถ้า Hardcore มันก็จะยากขึ้นไปอีกนะฮะ โหมด Hardcore นี่ตายได้ครั้งเดียวแล้วเกมมันก็จะหายไปเลยนะฮะ เราไม่สามารถที่จะ respawn แล้วกลับมาเล่นต่อได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโหมด Hardcore เนี่ยมันจะไม่มีใน Bedrock Edition นะฮะ ต้องเป็น Java Edition ถึงจะมี Hardcore ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด Creative นะฮะ โหมด Creative เนี่ยก็จะเหมือนกับ ไม่ได้เน้นต่อสู้หรือเอาชีวิตรอดอะแต่ว่าเน้นสร้างบ้านสร้างอะไรที่สวยงามนะฮะ ทรัพยากรต่างๆจะมีให้ใช้อย่างมหาศาลนะครับ แล้วก็ม็อบหรือ monster จะทำอะไรเราก็ไม่ได้ แล้วเราและที่สำคัญเลยก็คือว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่เราจะบินได้ด้วยนะฮะ แล้วทีเนี้ยในแต่ละโหมดเองอ่ะมันก็สามารถเลือกระดับความยากได้ด้วยนะครับ ซึ่งปกติก็คงเป็น normal ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราเลือกเป็น peaceful อย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีม็อบมาทำอันตรายเราเลย แล้วก็พลังความหิวมันจะไม่ลดนะครับ พลังงานมันจะไม่ลด เพราะฉะนั้นมันก็จะเล่นสบายมากนะฮะ ถ้าเป็นโหมด easy เนี่ยมันจะเริ่มมีม็อบแล้ว แต่ม็อบมันจะไม่ดุเท่าไหร่อย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้เราเริ่มเกมมาแล้วนะฮะ มันก็จะ random มาให้เราอยู่ในโลกจุดใดจุดหนึ่งเนาะ ซึ่งถ้ามันไม่มีต้นไม้อะไรเลยอยู่แถวนั้น อย่างเช่นเป็นทะลงทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยมันจะเล่นยากนะครับ ถ้าคุณเจอแบบนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่า respawn ใหม่ดีกว่า เริ่มเกมใหม่ดีกว่านะฮะ จนกว่าเราจะเจออะไรเขียวๆอย่างเงี้ยมันจะเล่นง่ายหน่อยนะครับ อ่ะ ทีนี้ ก่อนอื่นนะฮะ ก็ต้องขออธิบายวิธีการใช้งานเมาส์คีย์บอร์ดก่อนนะครับ ที่เราเห็นเป็นก้อนสีขาวอยู่ทางขวาเนี่ย มันคือเป็นมือขวาของมันเนาะ ตอนนี้เราอยู่ในมุมมองแบบ first person นะครับ ก็คือมองไม่เห็นตัวมันน่ะ ก็คือเหมือนกับเราอ่ะคือตัวมันนะฮะ แต่ถ้าเราอยากจะเห็นตัวมันเนี่ย เรากด เอฟ ห้า นะครับ นี่เห็นไหม เราก็จะเห็น เห็นว่าแขนเขาแขนแขนเขาสีเนื้อเมื่อกี้เนี้ยนะฮะ แล้วก็เวลาเราจะเดินนะฮะ เราก็จะใช้ลูกศรไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้ W A S D นะครับ ก็คือ W คือเดินไปข้างหน้านะครับ A คือเลี้ยวซ้าย D คือเลี้ยวขวา S คือถอยหลังเนาะ ถ้าต้องการกระโดดเนี่ย เราก็กด Space Bar นะฮะ ถ้าเป็นเวอร์ชัน Creative เนี่ย โหมด Creative เนี่ย เรากด Space Bar สองครั้งอ่ะ มันจะบินได้นะฮะ อ่าแล้วก็เวลาต้องการจะ ทุบหรือ attack อะไรพวกนี้เราก็จะใช้เมาส์เมาส์ซ้ายนะครับ เวลาใช้เมาส์ซ้ายเนี่ยมือซ้ายมันก็จะทำงานเห็นไหมฮะ มันก็จะเริ่มทำลายของหน่อยแต่ว่าอันนี้มันใช้มือเปล่าทำลายใบไม้เนาะมันก็จะ มันก็จะต้องใช้มันจะต้องทุบนานหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องสร้าง tools อาวุธให้มันใช้มันก็จะทำงานได้ productive มากขึ้นนะฮะ ทีนี้มันจะมีอีกท่าหนึ่งที่บางครั้งมันต้องใช้เหมือนกันก็คือท่าท่าย่อนะฮะบางทีต้องย่อหลบย่อมุดอะไรเงี้ย เวลาย่อเนี่ยเราก็จะใช้กดชิปเอานะฮะเห็นไหมมันจะย่อได้ หรือว่าถ้าเราต้องการวิ่งเร็วนะฮะ เวลาเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้ากด W ใช่ไหมเราก็กด Control ไปด้วยมันก็จะวิ่งเร็วนะฮะ เนี่ยมันจะเร็วนะฮะ หรือว่าทีเนี้ยเรารู้สึกว่ามุมที่เรามองอ่ะมันอึดอัดนิดนึงเราอยากจะซูม นะฮะซูมเอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีกด escape นะครับเวลากด escape มามันจะเข้ามาที่เกมเมนูนะครับซึ่งเกมเมนูเนี่ยมันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไว้หยุดเวลานะเพราะว่าเกม Minecraft เนี่ยถ้าคุณเปิดมันไว้เฉยๆแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเวลามันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับบางทีคุณอยากจะหยุดคิดก่อนอย่างเงี้ยคุณก็ควรจะหยุดเวลาไว้ใช่ไหมเราก็ใช้วิธี escape มามันก็จะโผล่มาที่เมนูตรงนี้นะฮะซึ่งเมนูตรงนี้เนี่ย มันจะสามารถแบบเซฟได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลิกเล่นเกมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราจะมาเราเราจะมาลองซูมใช่ไหมเราก็กดมาที่ option นะครับ ตรง เอฟ โอ วี เนี่ย <coughs> มันจะเป็น มันจะเป็นเอ่อ zoom in zoom out นะเราก็เลื่อนเอาตามใจเราว่าเราอยากได้ประมาณไหนนะครับ ทีเนี้ยภารกิจแรกสุดที่ผมแนะนำให้ทำก่อนเลยเวลาเริ่มเล่นเกม Minecraft นะครับก็คือการสะสมไม้ให้ให้เยอะนะฮะผมคิดว่าสะสมสักอย่างน้อยสิบแล้วกันนะฮะ เราก็ไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยนะเรา เอ่อ ใช้เมาส์ไถไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะเปลี่ยนมุมมองหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยวิ่งเข้าใส่ต้นไม้แล้วก็ ใช้มือนี่แหละนะฮะเก็บไม้นะครับทุบไม้นะฮะคลิก มันจะใช้เวลานานหน่อยเนอะเพราะว่ามันเป็นมือเปล่าไงแต่เดี๋ยวเราสร้างอาวุธขึ้นมาได้แล้วมันจะเร็วขึ้นเนาะ โปรดสังเกตที่ข้างล่างนะครับ เอ่อไม้ของเราเนี่ยตอนนี้เราสะสมได้สามชิ้นแล้วเห็นไหม ผมขอสักสิบแล้วกัน สังเกตเครื่องหมายบวกสีขาวนี่นะฮะ เวลาจะ attack อะไรเนี่ยต้องให้ไอ เครื่องหมายบวกนี่ตรงกับอันนั้นด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่โดนนะฮะ อ่าตอนนี้ได้มาแล้วสิบชิ้นนะฮะ ได้ไม้มาสิบชิ้นแล้วเราก็สร้างของได้แล้วนะ วิธีการสร้างของเนี่ยเราต้องเข้าไปดูใน inventory นะครับ ซึ่งทำได้โดยการกดปุ่ม E นะฮะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ จะเห็นว่าตรงกลางมันจะมีช่องว่างอยู่ สามสิบ ช่องใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็น inventory ของเราที่เราเก็บของอะไรมาได้เนี่ยเราสามารถที่จะมาสะสมไว้ในนี้ได้ไม่เกิน สามสิบ อย่างนะฮะ แล้วเวลาเราของนี้มาใช้สร้างของอย่างใหม่เนี่ย เราก็ต้องสร้าง ตรงช่องสี่ช่องข้างบนที่เขียนว่า crafting โดยการเอาของนั้นมาเรียงนะฮะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะสร้างของอะไรมันต้องใช้ของอะไรบ้างเนี่ย เราสามารถจะกดที่ หนังสือสีเขียวได้นะฮะ กดดูปุ๊บเนี่ย มันจะไกด์เราครับว่าตอนนี้ของที่เรามีอยู่เนี่ยมันพอจะใช้สร้างอะไรได้ หรือควรจะสร้างอะไรแล้วมันยังขาดของอะไรอยู่บ้างเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าจะจะสร้างของชิ้นไหนเนี่ยด้วยอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องไปกดดูที่รูปของของอันนั้นน่ะมันจะโชว์ให้ดูว่าเราต้อง craft ด้วยอะไรนะฮะ เราอยากจะสร้างเอ่อ dark oak plank นะครับ เราก็กดคลิก dark oak plank ดู เขาก็จะบอกว่าถ้าเราวางไม้ที่เราหามาได้หนึ่งชิ้นนะครับ ไว้ตรงมุมบนสุดของ crafting space ตรงนั้นเนี่ย มันก็จะสร้าง oak plank ได้สี่ชิ้นใช่ป่ะ ถ้าเราอยากจะใช้สร้างนะ เราก็ เอาเลยฮะ เราก็ลาก oak plank ของเราเนี่ย มาใส่ใน inventory ของเราเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไม้ที่เราหามาได้ก็จะลดเหลือ เก้า ชิ้น เพราะว่ามันใช้ไป หนึ่ง ชิ้น แล้วเราก็จะได้ oak plank มา สี่ ชิ้น ถูกไหมครับ แล้วทีเนี้ยพอเรามี oak plank ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีของที่เราสามารถที่น่าจะสร้างได้อีกเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะฮะ เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละ เราอยากรู้ว่าเราจะสร้างอะไรต้องใช้อะไรบ้าง เราก็กดดูที่รูปของอันนั้นนะครับ เอ่อ อย่างเช่นการสร้างไม้ stick เนี่ยมันก็ต้องใช้ oak plank สองอันวางเรียงกันเป็นแนวตั้งใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะให้สร้างต่อไปเนี่ยจะเป็น crafting table นะฮะ ซึ่งจะใช้ oak plank ทั้งหมด สี่ แผ่นเรียงกันให้เต็มนะ ก็จะได้ crafting table มานะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอา crafting table เนี่ยลากลงมาเก็บไว้ใน inventory ของเรา ทีนี้เราอยากจะเอา oak crafting table เนี่ยมาใช้ทำยังไงนะฮะ จะเห็นได้ว่าข้างล่างสุดเนี่ยมันจะมีของอยู่ สิบ อย่าง มี สิบ ช่องว่างอยู่ใช่ไหม สิบ ช่องว่างข้างล่างเนี่ยมันเป็นช่องพิเศษนะครับ ที่เราเอาของอะไรก็ได้ที่เรามีมาวางปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถหยิบฉวยของเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ได้ แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในหน้า inventory ก็คืออยู่ข้างนอกอ่ะก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ crafting table เราก็ลาก crafting table เนี่ย เอ่อมามาเก็บไว้นะฮะ พอ escape ออกมาปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่า crafting table ของเราอ่ะมันอยู่ที่ช่องที่สองใช่ไหม ทีเนี้ยเราอยากจะ ใช้ของที่อยู่ในไอเทม สิบ อันนี้อันไหนเนี่ยเอามาถือในมือของเราเนี่ยเราก็จะกดเบอร์นั้นนะ อย่างเราจะใช้ crafting table ซึ่งอยู่ที่ช่องที่สองอะ เราก็กดเลข สอง ที่คีย์บอร์ดเนาะเราก็จะเปลี่ยนเห็นไหมมันจะเปลี่ยนมาถือ crafting table เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะใช้ crafting table ยังไง เราก็ต้องวางกับพื้นก่อน วิธีวางไอเทมกับพื้นก็คือใช้การกดเมาส์ขวานะฮะ เห็นไหมมันก็จะวางกับพื้น เสร็จแล้วเราจะใช้ crafting table นะเราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ จากนั้นกดเมาส์ขวาอีกทีหนึ่งมันก็จะเปิดเอ่อ crafting table ออกมา ซึ่งเห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนบริเวณ crafting อ่ะมันจะใหญ่ขึ้น ซึ่งมันจะเป็น เก้า ช่องอ่ะ แล้วมันจะทำให้เราสร้างของได้เยอะเยอะกว่าเดิมมากนะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่ เป็นของที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ crafting table ของที่ต้องมีอย่างต่อไปในเกมนี้มันคือขวานไม้ฮะ ซึ่งขวานไม้อะมันจะสร้างได้เนี่ยมันจะต้องมี stick ก่อนเนาะ วิธีการสร้าง stick ก็คือเอา plank สองอันมาเรียงต่อกันตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ มันก็จะเกิด stick เราก็เอา stick เนี่ยมาเก็บไว้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีทั้ง stick มีทั้ง plank ปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างขวานไม้ได้แล้ว ซึ่งก็คือเรียงกันตามรูปเนี้ย แล้วเราก็ลากนะฮะ ขวานไม้มาแล้ว พอเรามีขวานไม้แล้วทีนี้เวลาเราจะตัดไม้หรือจะอะไรเนี่ยมันจะเร็วขึ้น มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เราก็ควรจะเอาขวานไม้เนี่ยมาเก็บไว้ในไอ้ inventory สิบ ช่องของเราอ่ะ เพราะเพราะเราจะได้หยิบใช้งานมันได้โดยสะดวกนะฮะ เพิ่มเติมวิธีการใช้งาน inventory อีกนิดหนึ่งนะครับ ให้มันคล่องขึ้นเนาะเอ่อถ้าเกิดว่าเราเวลาเราลากของแล้วเรา เรากด drag drag and drop นี่นะฮะ ถ้าเรากดเอ่อมุม เมาส์ซ้ายค้างไว้ด้วยเนี่ยเอ่อของที่เรา มีหลาย ๆ อันเนี่ยมันจะมันจะกระจายออกมานะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะรวบเป็นของอย่างเดียวกันใหม่เนี่ยเราก็แค่วางที่ของชิ้นนั้นน่ะแล้วเราก็double click ทีหนึ่งอ่ะมันก็จะรวมเป็นอันเดียวกัน มันก็จะประหยัดที่เก็บนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดเรารู้วิธีพวกนี้เราก็จะใช้งาน Inventory ได้คล่องขึ้นนะครับ เวลาใช้ crafting table เสร็จแล้วอ่ะเราก็ควรจะเก็บขึ้นมาด้วยนะ วิธีการเก็บทำยังไงนะครับ เราก็ใช้ อุปมือของเราเนี่ยทุบให้มันแตกเลยครับ พอมันแตกปุ๊บเนี่ย อ่าแล้วเราก็เดินเข้าไปหามันปุ๊บมันก็จะเก็บขึ้นมาได้เนาะเห็นไหมอันนี้เก็บขึ้นมาแล้ว เราก็อาจจะเอา crafting table ของเราเนี่ยไปเก็บไว้ใน inventory inventory ภายในนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองที่เนาะแล้วก็หยิบของอย่างอื่นที่ควรจะใช้เนี่ยมาไว้ใน inventory ภายนอกมันก็จะมันก็จะ efficient กว่าเนาะ อีกอันหนึ่งที่ควรจะรู้คือว่าเวลาเราจะทิ้งของในมือทำยังไงใช่ไหมครับเเวลาทิ้งของในมือขวาเนี่ยถ้าเรากด Q ปุ๊บเนี่ยของนั้นมันก็จะถูกทิ้งนะฮะ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะสลับมือนะครับที่ถืออยู่สมมติของที่ถืออยู่ในมือขวาเป็นขวานเนี่ยเราอยากจะเอาขวานไปถือในมือซ้ายเนี่ย เราก็ ทำได้ด้วยการกดเอ่อ F นะฮะมันก็จะสลับมือได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมทำ point of view ใหม่ให้ดูเห็นไหม เนี่ยเรากด F ปุ๊บเนี่ยของมันก็จะสลับไปสลับมาระหว่างมือซ้ายกับมือขวาได้ เพราะฉะนั้นจริงแล้ว Minecraft มันถือได้สองมือเนาะ ถึงจุดนี้แล้วถ้าผมจะทำอะไรต่อเนี่ยผมก็คงคือผมมีขวานแล้วไง ผมก็คงจะตัดไม้ได้เร็วขึ้นเยอะขึ้น ผมก็จะสะสมไม้เยอะๆนะครับ แล้วก็อาจจะสร้างบ้านเนาะ เพราะว่าเนี่ยมันก็ดึกแล้วเดี๋ยวม็อบมันก็จะมาแล้ว ถ้าเรามีบ้านมันก็จะดีกว่าใช่ไหมครับ เวลามีบ้านก็ต้องมีคบเพลิงอีก เพราะว่าม็อบมันกลัวไฟนะ ตอนกลางคืนเราจะได้นอนสบายๆ ไม่มีพวกม็อบเนี่ยมาคอยกวนเราเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อยากจะ explore เอ่อโลกนะครับ ออกไปเดินไกลๆดูว่ามีมีอะไรบ้างหรือทำอะไรต่อมีอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะฮะ ก็ คิดว่า คลิปนี้มันน่าจะเพียงพอแล้วล่ะที่จะทำให้คุณเนี่ยลองเดาแล้วก็ลองลุยต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันหลังผมมีเวลาเนี่ยผมก็อาจจะอาจจะมาทำคลิปต่อจากนี้ดูนะครับว่าเฮ้ยต่อจากนี้เราจะทำอะไรได้อีกบ้าง หรือควรจะทำอะไรบ้างนะฮะแต่อันนี้ไม่คอมมิตนะโอเคครับก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกม Minecraft นะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปแบบนี้ด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในตอนอื่นๆนะครับสวัสดีครับ